ครับครับคนเป็น
ล่าสุดพี่น้องมาฮอดงานครับ
อยู่คนหนึ่งอยู่ใต้เวทีค่ะ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
บ่แม่นนอน
นอนพากันอาบน้ำอาบในไป
บ่ทันได้อาบแต่
แต่ว่าสิไปกินข้าวก่อน
แม่นค่ะ
โอ้ อั่น เวทีเราแต่งตั้งแล้วไป
กำลังค่ะ กำลัง
กำลังสิแล้วเพิ่นมาฮอดแต่วันบ่แม่นบ่
แม่น
แต่คือจั่งนานแล้วเที่ยมันคนบ่หลายดอกคอนวอยบ่หลาย
มันทึ่งคนบ่หลายทึ่งมันแคบค่ะพ่อ
โอ้มันแคบอืม
เดี๋ยว
สิไปกินข้าวกับอิหยัง
แต่ว่า ชุดแหม
กินข้าวชุดแหม
คือได้ใส่ชุดคู่ดีแท้หวา
ชุดคู่เนาะชุดนี้เลิศแรงเด้อพี่น้อง
โอ๊ย
เนี่ย อันพี่ลูกน้ำครับ อันนี้อั่นคือ อั่น สาว2,000ปีครับ
สาวสองพันปี
อ่า พี่ตองริ้วครับผม อันสามคนบวกกันน่ะพี่น้อง ลองไปเบิ่งว่าสิประมาณเกือบเกือบฮอด200บ่เนาะ
โอ้ มาว่าดีแท้
แม่นบ่ ว่าดีเนาะถ้าว่ากันศูนย์นี่บ่ยอมแม่นบ่คันศูนย์นี่คนเขาจะมาบอกว่าถอดเสื้อฟาดไปเลยพี่ตองริ้วครับกับพี่ลูกน้ำยังขาดผู้หนึ่งครับพี่เจเล่โอ้บ่แม่น
เออ
พี่เจ
อ่าพี่เจนนี่ครับพี่เจนนี่
เจนโอ๊ยเนาะ
โอเคครับครับ
ไปแล้ว
งานที่ไหนนะ
งานศาลไหว้สักการะศาลเจ้าพ่อพญาแลครับ น้องปลาเทาครับผม
เดือน
เปิดเดือนหก
เดือนอะไร
เปิดเดือนหก
เดือนหกอะไรล่ะ ดูป้ายสิลูก
เปิด เดือนหก
เดือนห้า
เดือนหก
กำลังเดินเข้ามาครับ
โอ้เลขหกไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยจะเป็นลมตอนนี้ อั่น รบกวนอีกอย่างหนึ่งแหน่
ว่า
โทรศัพท์สิตก
โอ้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 เดี๋ยวเด้อพี่น้องโทรศัพท์หลาย
สวัสดีค่ะ อ๊า เป็นหมอลำหอบ ตกมาปีนี้เป็นหมอลำหอบ ผู้หนึ่งก็ย่าง
เป็นหอบเป็น
แต่ว่าผู้หนึ่งนี่ย่างฉลุยแล้ว
เป็นคนปีหอบ
แม่น โอ๊ย ข้อยเหลือใจหลาย ผู้ลางคนย่างนำกินทุเรียนไปแล้วพี่น้อง ไม่รู้แต่ตอนนี้จะเวียนหัวมากเลย เดี๋ยว ๆ เดี๋ยวนะ จะแวะจริง ๆ เหรอคุณพ่อ
คุณพ่อดูดูแต่มันมันสวยมากอะ
คุณพ่อดูสนใจ
อ่า
เนาะ
คุณพ่อดูสนใจแต่ลูกเข้าใกล้ไม่ได้เลย
อะไรนะ
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
โอ้พ่อสนใจ
เข้าใกล้ปุ๊บเป็นลมเลย
เพราะมันหอมมากเลย
โอ๊ย
โลละเท่าไหร่เนาะเนี่ยโลละ170
เอาจริงเหรอคุณพ่อ อื้อฮือ กินแบบชัดเจนมาก
รับประกันเนื้อใช่ไหม
รู้เลยใช่ไหม
ว่าเป็นทุเรียน
ไม่ใช่โอ้นี่มันสุดท้าย
เหรอ บ้า นู่นไง
สิบเจ็ด
หมอลำรัก
มันเป็นสุดท้ายของฝั่งนี้
อ๋อ คือยืนด้อม ๆ มอง ๆ คือแท้
อันลูกค้าเพิ่นหลายเขาไปบ่ได้ เดี๋ยวค่อยมาเนาะ
ก็ค่อยมาชม
ใช่ใช่
นี่ไงเวทีเรา
นี่คุณพ่อ
ไหนลูกเอ้าทำไมมันอยู่นี่ลูก เปลี่ยนแปลงไปหมดเลย เอ้า
แม่น
พ่องงนะนี่ที่เดิมไหม
หนูบ่เคยมา
ที่เดิมบ่ลูก
หนูไม่เคยมาจ้ะค่ะ
เอ้า
ครั้งแรกของการ เป็นหม
ครั้ง ครั้งแรกค่ะ
โอ้ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
ที่เดิม
อ๋อ
ว้าเปลี่ยนแปลงไปหลายพี่น้อง เพิ่นสร้างบ้าน
ศาลเจ้าพ่อเรือง
แบบหลายหม่องเลย ครับ
ตรงนู้นเป็นเสื่อ
เพิ่นสร้างบ้านใหม่ครับ
ข้อยสิเป็นลม ป๊าด สาดแหมคุณพ่อ
แม่นอย่างงามเลยครับ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
อืม
ไอ้ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายแต่บรรยากาศมันเป็นจั่งซี้ทุกๆปีเนี่ยก็สิเป็นอ้าวปีนี้ลานกว้างนะเขาอยากจะทำสถานที่ได้ดีมากๆเลยทุกคนมันจะแคบมากเลยนี่แทบหาที่ดูแทบจะไม่ได้
กว้างมากเลย ครับ
อืม
เครื่องเสียงลงบ่หมดครับเชื่อเลยว่าเครื่องเสียงเราลงไม่หมดแน่นอนหนึ่งสอง
อืม สถานที่จำกัด
ธรรมดาสิบสองนะ เราลงแค่สิบมันลงไม่ได้
มันไม่
ครับเพราะว่ามัน
มันแคบ
balance กัน ลงหาลางสมัยก็ต้องลงเทิงเทิงสมันครับนะครับ
อื ม
นี่แหละโอเคเนาะแล้วแต่เวียนนี่เนาะ
แม่น
ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย
เสร็จแล้วครับ
ถือว่าเสร็จแล้ว
เหลือแล้ว เหลือนิดหน่อย
ครับ
พี่น้องมาปูสาด
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดี สุขภาพแข็งแรง ครับพี่เห็นวะมาหอดเถิง
ตอนนี้มือสั่นแล้ว มือสั่นแล้ว เป็นหมอลำหอบ
โอ้ยอันว่าไหนมาครับ อันเพิ่นไปแต่อ่าเพิ่นไปงานบุญน้องสาวเพิ่นอ่าเพิ่นเฮ็ดบุญหาปู่เพิ่นอยู่
อั่นยังไงลูก
อยู่พิอ่านั่นเอ่อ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 อุตรดิตถ์
ยังไงล่ะ หลบรถสิครับตอนนี้
เรา เราหลบรถกัน
หลบรถสิครับตอนนี้จะ จะว่าอะไร
ครับ ไปหรอกนั่นเดือดละ
งาม
หาเนี่ยหลานสาวคนนี้
เนาะ
หลานสาวลูกอีน้องฟ้าดิ
คนเบิ่งหลายหลายนะครับพี่น้องมาปูเสื่อปูสาดปูหาแล้ว
เอออยู่ขอนแก่นเพิ่นมีแฟนในขอนแก่น
มื้อแลงพ้อกันศาลเจ้าพ่อพญาแลเด้อ
แล้วก็กำลังท้องอีกผู้หนึง
จังหวัดชัยภูมิ
ใช่
ได้ผู้หญิง
นะคะ ตอนนี้เวทีเรากำลัง
ที่เขามาเต็มสองทั้งสาม
อ้าว บ่ได้ไปงานติ
สาม
โอ
บักไงเพียง้กี่ปูล่ะ
ไอ้ อ๋อ ไอ้
ฟุตบอล
ฟุตบอล
เนี่ยมันคือคนนั้นก็ว่า
ไอ้เต้า
อสนคส
ไอ้เต้าหมอลำนะครับ
เออ
อ้าว ก็ว่าหน้าคุ้นคุ้น
ว่าแม่นผู้ใดเนาะ
แม่น
อั่น
แฟนนั่นล่ะ ติ
กล้าเว้าเนาะลูกเนาะ
งานก็ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง
ตอนนี้ ตอนนี้เราก็แบกนะครับ อิหยังแหน่
ร่ำรวยเนาะ
ร่ำรวยโทรศัพท์สามเครื่อง
โทรศัพท์สี่ห้าเครื่องพู้นน่ะ
ไปลูกไป
ไปไสล่ะ ไปไสอีกล่ะ อ๋อ เพิ่นอันนี้ก่อน เคลียร์ธุระแป๊บหนึ่งพี่น้องครับ.